ในท่ามกลางความผันผวนของสิ่งต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร สิ่งนั้นก็คือใจดวงนี้ ใจดวงนี้ อยู่คู่กับเราตลอดมาตั้งแต่เราจำความได้ ที่เราระลึกรู้ตัวเองว่าเราคือใคร ดังนั้นสิ่งภายนอกก็ดำเนินไปเช่นนั้น แต่ภายในยังคงมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เราเกิดมาไม่ใช่เพียงแค่เพื่อสหแสวงหาสิ่งของวัตถุเงินทองหรือวุฒิการศึกษาฐานะทางสังคมเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งหนึ่งก็คือการรู้จักรักษาใจดวงนี้ให้มีความสุขสงบร่มเย็น เราเกิดมาในยุคสมัยที่ทุกคนดิ้นรนไขว่คว้าเพื่อหาความสำเร็จ แต่ความสำเร็จ ความสมหวังที่คนทั้งหลายได้มานั้น บางทีก็เป็นความสำเร็จที่มาพร้อมกับความว่างเปล่า หรือความที่ไม่รู้สึกมีคุณค่า ไม่ได้รู้สึกนับถือตนเอง เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่ขาดความสุข ดังนั้นความสำเร็จที่แท้จริงนั้นต้องประกอบด้วยความสุขความร่มเย็นในใจด้วย จึงจะเป็นความสำเร็จในชีวิตที่แท้จริง นี่คือความต่างกัน ระหว่างผู้ที่ได้สดับพระธรรมของพระอริยเจ้าหรือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับผู้ที่ไม่เคยได้สดับ ความต่างกันแห่งความลึกซึ้งแห่งปัญญานี้เองที่เราทั้งหลายได้เห็นคุณค่าและแสวงหา ที่เรายังรู้สึกว่าเราอยากเข้าถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอริยเจ้าท่านพร่ำสอนอยู่ สิ่งนั้นที่เราใช้ชื่อโดยทั่วไปว่าธรรมะหรือสัจธรรม หรือความเข้าใจในชีวิต บางครั้งอาจจะใช้คำว่าความรู้แจ้ง หรือปัจจุบันนี้มักจะใช้คำว่าตื่นรู้ นี่แหละคือตัวศาสนาที่แท้จริง ที่พระอริยเจ้าท่านพยายามสื่อให้พวกเราได้รู้จัก หรือเป็นรหัสนัยให้เราได้ค้นหาขุมทรัพย์อันแท้จริง ที่เมื่อใครพบแล้ว จะมีความอุ่นใจไปตลอดชีวิต จะไม่มีความเสียใจอะไรอีกเลย ความสำเร็จในทางโลก แม้จะสำเร็จมามากมายกี่ครั้งกี่หนกี่ช่วงชีวิต แต่บางทีก็รู้สึกว่างเปล่าเมื่อกาลเวลาผ่านไป แต่ความสำเร็จในทางธรรมคือการเข้าถึงธรรม หรือความรู้แจ้ง หรือที่เรียกว่าการตื่นรู้นั้น เมื่อใครประสบแล้ว จะมีแต่ความอบอุ่นใจตลอดไป จะไม่มีสิ่งใดให้นึกเสียใจในภายหลังเลย ดีแหละ ท่านจึงให้ความสำคัญหรือยกย่องการปฏิบัติธรรม หรือที่เราให้เกียรติให้ความเคารพ ให้การเคารพกราบไหว้ต่อผู้ที่บรรลุธรรม ก็ด้วยเหตุนี้นี่เอง ขอให้เราทั้งหลายจงก้าวเดินตามรอยพระอริยเจ้าไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคขวากหนามใดๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เรื่องราวในภายนอกนั้น แม้จะเกิดกี่ครั้งกี่หน สุดท้ายแล้วก็ต้องผ่านไป จงมั่นใจที่จะดำเนินชีวิตไปตามครรลอง แห่งการเคารพตนเอง เราจะทำสิ่งใดที่จะให้ความสงบสุขบังเกิดขึ้นในใจของเราจงทำสิ่งนั้นเถิด